เป็นความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะเป็นพรรคการเมืองที่มีส่วนร่วมของประชาชนเยอะๆนะครับ และมีการพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติ และการพูดคุยกันอย่างธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือการพูดคุยกันการที่ได้มีการกินมีการดื่ม แล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าจะต้องเอาความคิดฉันหรือความคิดฉันแต่เมื่อมันมีสุราและกับแกล้มเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คงจะได้มีโอกาสที่ได้พูดคุยกันก็เป็นความตั้งใจก็ตั้งใจว่าจะมี บรรยากาศอย่างนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณว่าที่นายกคนที่ 30 ของเราด้วยนะครับ อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมเยียนโซบาทอล์กนะครับ ก็อย่างที่พี่ทิมบอกนะครับโซบาทอล์กก็จะจัด talk แบบนี้ทุกวันศุกร์เรื่อยๆนะครับ โดยเจ้าภาพก็คือทางโซบาแล้วก็ทางคณะก้าวหน้าส่วนรอบนี้เป็นคณะก้าวหน้าร่วมกับ Common School นะครับ
ใช่แล้วก็เริ่มต้นไหนๆก็ถูกใช้สิทธิ์พาดพิงเรื่องSwiftie แล้วเรื่อง Taylor Swift ต้องขอบคุณน่าจะเป็น พี่น้องสื่อมวลชนน่าจะเป็น Momentum หรือ Matter นะครับที่ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับ Soft Power นี่มันกลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจขนาดไหนเนาะ มันคนมาใช้เวลาจะมาดู คอนเสิร์ตหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยตั๋วก็เป็นหมื่นกว่าต้องจองโรงแรมต้องใช้เงินทองในเศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยก็บอกว่าคนหนึ่งเนี่ยตั้ง 40,000 กว่าบาทถ้าที่อเมริกา Eras Tour เนี่ย 1.7 แสนล้านบาทต่อทัวร์หนึ่งของ Taylor Swift เพราะฉะนั้นอย่ามองเบาว่ามันเป็นเรื่องแค่อุตสาหกรรมentertainment หรือว่าเป็นแค่นักดนตรีคนหนึ่งแต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจและมีโซ่มูลค่าเศรษฐกิจที่ลงลึกไปจนถึงรอบๆคอนเสิร์ตรอบๆโรงแรมที่ถูก book เต็มหมดเลยพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผู้นำน่าจะมีวิธีคิดแบบนี้อยู่บ้างนอกจากการบริหารที่เป็นแค่ hard power เนาะแต่ว่ามันก็ต้องมี soft power เป็นในตัวด้วยนะ
โอเคครับ และนี่คือการขยายความการทวีตหา Taylor Swift นะครับ ว่ามันนำไปสู่การแสดงวิสัยทัศน์ด้านซอฟต์พาวเวอร์และส่งผลต่อห่วงโซ่เศรษฐกิจของว่าที่นายกรัฐมนตรีครับ
ครับ การมันคืนวันศุกร์อะไรก็ได้
อะไรก็ได้โอเคโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ทีมนะครับ ขอบคุณอาจารย์ธำรงศักดิ์ก็ทักทายกันประมาณนี้ อันนี้ก็คือช่วงท้ายเวทีแล้ว เราก็กำลังจะปิดเวทีเดี๋ยวสำหรับทุกท่านนะครับ ก็ยังสามารถนั่งชิลดื่มพูดคุยกันได้
อ้าวยังไม่ได้ให้พี่พูดอะไรกับอาจารย์ธำรงศักดิ์สักหน่อย
อ่ะโอเคได้ครับ โอเคเชิญครับเชิญครับ
ก็ผมคิดว่าผมเป็นสสหรือเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้นเพราะอาจารย์ธำรงศักดิ์นะครับ ตอนที่เจออาจารย์ธำรงศักดิ์ครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะสัก4 ปีที่แล้วนะครับตอนที่มีอบรมสสอนาคตใหม่นะครับตอนนั้นก็เพิ่งเป็น ก่อนที่จะเป็นสสครั้งแรกเนาะแล้วหลายคนก็ในรุ่นนั้นก็จะมีคนที่ ไม่เคยมีใครเป็นสสมาก่อนเนาะก็มีโอกาสได้เจออาจารย์ธำรงศักดิ์ก็ทำให้รู้สึกว่าเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็กลายเป็นเรื่องที่สนุกได้ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกประทับใจอาจารย์มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เวลาอ่านวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ตอน รัฐประหาร2476ป่ะ75 76ช่วงนั้นใช่ไหมครับที่เป็นอันแรกๆของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็วิเคราะห์ผู้นำมาเรื่อยๆก็ทำให้ผมเนี่ยสนใจในเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะของการเมืองไทยแล้วในเวลานั้นเนี่ยก็ได้เจอนักการเมืองที่ผมถือเป็นตัวอย่าง อยู่อีก 2-3 คนเนาะที่มีโอกาสมาอบรมในวันนั้นนั่นก็คืออาจารย์อุทัยพิมพ์ใจชน ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าอายุน้อยกันหมดในการที่จะเป็นสส อาจารย์อุทัยพิมพ์ใจชนที่ตอนนี้แกพูดอะไรก็ยังรู้สึกพิมพ์ใจอยู่นะแกก็บอกว่าแกเป็นประธานสภาอายุน้อยกว่าพวกผมอีกตอนนั้นเนาะก็เป็นหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนาะที่เป็นทั้งรัฐมนตรีหลายหลายครั้งรวมถึงเป็นหนึ่งใน3สสที่ฟ้องศาลอาญาต่อต้านรัฐประหารใช่ไหมครับก็เลยทำให้รู้สึกเอ้ยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคยมีมาในอดีตเนาะอีกคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองไทยที่ผมรู้สึกนับถือก็คืออาจารย์วันนอร์นะติดตามแกตั้งแต่ 2522 กิจสังคมประชาธิปัตย์ความหวังใหม่แล้วก็ไทยรักไทยใช่ไหมครับก็เป็นอีก2ผู้นำที่ได้มีโอกาสตามพอได้ฟังอาจารย์ธำรงศักดิ์พูดถึงก็เลยเริ่มศึกษาได้มีความรู้สึกกับนักการเมืองใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานเนาะแล้วก็ติดคำถามอาจารย์อยู่คำหนึ่งอาจารย์ถามบอกว่า นักการเมืองระดับโลกชอบใครเนาะก็มีอยู่2คนก็อาจารย์คนหนึ่งก็คือ เปเป้คือประธานาธิบดีอุรุกวัยนะครับโฮเซ่มูฮิคานะครับก็เป็นประธานาธิบดีของอุรุกวัยที่มาจากชนชั้น เกษตรกรก่อนแล้วก็เป็นหนึ่งในกอริลลาสมัยที่สู้สมัยโอ้โหผมยังไม่เกิดนะครับคนที่2ก็คืออเลนจอห์นสันเซอรีฟนะครับก็เป็นประธานาธิบดีไลบีเรียแล้วก็จบเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยที่อเมริกาก็เป็นคนที่ต่อสู้กับระบบเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี่มาเยอะพอสมควรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พูดคุยกันมาเมื่อ4ปีที่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้นั่งฟังอาจารย์บ้างได้นั่งข้างๆอาจารย์บ้างแต่ก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันไหนๆวันนี้ได้มีโอกาสได้เจออาจารย์แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกครั้งครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอให้อาจารย์ทำโพลไปเรื่อยๆครับ
ขอให้ทำธำรงศักดิ์โพลไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์